หูเก็บเพียบเลย อุ้ย สีน้อเนี่ยถือข้อมันเนาะ
ทางบนขวา
เฮ้
ทางทางขวาบนมันพันเลย สายเบ็ดเลย
อยู่เด้ออุ้ย
นั่นนั่นนั่นอยู่อุ้ ย
คนใหญ่ตัวนี้นี่ครับผมเห็นไหม
อ๋อ
นี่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 เห็นอึ้งลึงนี่นี่ครับผมนี่ นี่นี่
อืม
เฮ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนพี่น้อง ในประเทศและต่างประเทศข้างนอกป๋าตุ้ยพาลุยครับ เลิกงานมาหมดเรื่องตึงตั้งครับผมลวงที่เบ็ดเลยครับผม <laughs> เวลาเก้าครับผมสามทุ่มกว่าครับนี่ครับผมเบ็ด เบ็ดมันหมานเฮา เฮียเฮาเนี่ยครับผมเห็นกันบ่ได้นอกจากขี้เดียนครับที่นี่นี่ ขี้เดียนใหญ่ได้ครับผม
อื
โอ้
ม
มือกองผมไปเก็บมาให้นะ
อืม
อุ้ย นี่ครับเปิดไม้ไม้พร้อมที่นี่ครับผม พาลุยไม้ไม้ไปเอาใส่ครับนี่กี่ดึก สี่สิบหลังครับผมคือเก้าเป็ด นะครับผม
คือหกเถอะล่ะ
หลังแดดลงนี่ละหกอยู่ มันมาตัดหญ้าจังเลยเว้ย เงี้ยเด็ดครับผม เด็ดของแท้เลย <laughs> ขี้เดียนใหญ่เหมือนกันนะครับ กินเงี้ยเลย อ่ะ กัดพอดีค่ำครับผม นี่ จุ่มไปเลยครับผมเงี้ยนี่ใส่ง่ายๆครับไม่ยาก มา นี่ไปคุณ จุ่มมือละ มีทางเด้อลูกหลานขอใส่เบ็ดนี่เด้อทำในตัวมันหมันใหญ่ๆเอ้ยมันน้ำมันหมันแต่ตัวใหญ่ๆ อืม ใส่ปลาดุกใหญ่ไปลาบเด้อ หางกระแทกเก้าครับผม จุ่มไปรวด สบายสบายเดี๋ยวขออนุญาตแซงครับผม เดี๋ยวมือสอดจะพามาดุนมายามครับนี่ละไม้ห่างข้างนี่แหละครับผม สวัสดียามเช้าคร
สวัสดียามัเช้าจ้า
บ เอาแต่เช้านะครับผมมื้อนี้ก็บ่เช้าปานนี้หรอกว่าตะเวนขึ้นแล้ว <laughs> ไปครับผมยามเบ็ดครับ
แต่เช้าตรงตะเวนบ่ทันขึ้นตัว
แมน เป็นยังไงเบ็ดเงี้ยขี่กระเดียนเฮานี่ หลังแรกเป็นไงครับผมหลังแรกเฮา หืม นี่ครับผมหลังแรก เป็นยังไง คือบ่ถือรถแน่หลังแรกก็ได้
ก็เป็นหยอ
จังหวะ เฮ้ยป่า โอ้ย หลุดหรือคือเนี่ยนี่เนาะ
ไปแล้ว
นี่
<laughs>
โอ้ย บ่อยู่เลยตัวนี้ แล้วรุ่นหลังต่อไปครับผม เอ๊ะหมากเด็ด หลังแรกเฝ้าแล้วครับผม หลังสองเพียงนี้ครับผมหลังสองเฮ้า นี่วะนกเพชร อุ้ย ปลาแตกกันตัวนี้หลังสองนี่นี่
อีกบ่ อื้อหือ
นี่ ปาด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 อยู่วะนี่ นี่ครับ หูเก็บเพียบเลย อุ้ย สีน้อแนวถือน้องมันเนาะ
สร้างบนขวา
เฮ้
สร้างทางขวาบนมันพันเลย สายเบ็ดเลย
อยู่เด้อเด้ออุ้ยคนใหญ่ตัวนี้นี่ครับผมเห็นไหม
นั่นนั่นนั่นอยู่ อ๋อ
นี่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 เห็นอึ้งลึงนี่นี่ครับผมนี่ นี่นี่
อื
ปาด
ม
นี่นี่นี่
อืม
โอ้ย มาแล้วตัวนี้ครับผม ขึ้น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  ขึ้นอึ๊บ อุ้ยลำแล้วครับผมหลังสองเฮ้า บ่ผิดหวังเลยครับผม นี่ครับผม
อื
ทำงานแล้วครับหลังสองหลังแรกเขามันหลุดนะครับเนาะ
มอยู่ดีเลย
อุ้ย นั่น เต็มอาญะเต็มมืออาญะครับผม
ล่ำแล้ว
นี่ นี่ขี้กระเดียนเฮา อืมเงี้ยเด็ดเงี้ยเด็ด นึกว่าสิบ่อยู่ หลังแรกไปหลังสองเรียบร้อยเลยพี่ เขาไปมับเลย อืม
เบอร์ใดเนี่ย
ออกยาก
เบอร์หกบ่
แม่น ชินุเบอร์หกครับผมนี่
อื
เขาอยู่ครับ
ม
ขี้เดียนยังแข็งอยู่นี่ครับ
มาตัวใหญ่ยังง้างเนาะยังบ่ง้างเนาะ
อืม บ่งามครับ
เนาะ
คำบ่ใหญ่อีหลีเด้ บักโลสองโลนี่เรียบร้อยคือกัน นี่ หลังสองทำงานเลยครับผม อุ้ย มันส่วนทีดิ
อื ม
ปวด <laughs> ห้องถุงแล้วครับผมเฮ็ดจังได้ก็คือบาทนี่ <laughs> ไป รุ่นนี้ครับ หลังนี่บ่มีเว้ย ใส่ไปหันสองหลังนี่เอาให้หน่อย หลังแหลกรูด
เป็นได
นั่นได้เพิ่มอยู่ครับผม นี่อยู่ มีซีรีส์แถวผู้บาน
อ่ำแต่หลังหนึ่งหลังสองติ
อืม มันที่มีซีดีด้วยมันก็ได้ ขึ้นนี้หมดแต่ว่า มันกว้างนะครับเนาะ แต่มันไปเสมาเสเดี๋ยวนี้มันไปหาใครทางนี้แล้วกูจักปลาอะไรไปทางนี้แหละ เดี๋ยวว่าถือว่าไทยโฮมเนี่ยปลาโฮมพุ่นแหละครับผม ลมวีวีพุ่นแล้ว เนี่ยมันไปใช่แล้ว เราเดาไปเสร็จแล้วครับใส่เราเดาไป ครับผมคุณครับ นี่บ่
ไอ้น้อ
บ่ทันได้เพิ่มอยู่ครับผม ยังมีเพิ่มอยู่บ่ทันได้อยู่อีกอยู่ ปลาดุกไปใส่เมิดยังว่าอยู่มันบ่อยู่บ่
กินเร็วไปจักเราบ่ได้ยามกลับ
อืม โอ้ยกินก็อยู่อยู่แน่ทุกตัว <laughs> ปลาดุกก็ได้
ใส่แบบ เลิกงานมาใส่
อืม น้ำขุ่นๆจังซี่ไปสิมีปลาก็ดอกเดียวเนาะ
อืม
นี่แหม ไปสิมีก็ดอกไปใส่ ที่สุดเลยเด้ครับผมเบ็ดนี่ หมดล่ะ
มีอาการบ่
บัว
มีแต่คนบ่
อืม คนน่ะล่าลอย
อืม
<laughs> หลังสุดท้ายแล้วครับผม ปลามันขึ้นเทิงหมดด้วยนี่เนาะ
แม่น
ต่ำโพด มันต้องยับไปเทิงเทิงบานที่นี่พูด
อืม ใส่ฟองโพด
อืม มันขึ้นผ่านไปหมดแล้วปลา แต่ว่ากับบ่ผิดหวังครับผมนี่คุ้มครับผม เฮ็ดจังได๋ก็คุ้มครับนี่พูดนะ บักใหญ่เลยครับผมพูด คุ้มแล้วเช้านี้หมานแล้วครับ บรรยากาศยามเบ็ดเช้านี่ก็ประมาณนี้ครับผม หาอยากหากินนะครับเนาะพอบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ ยามซื้อก็ซื้อยามซื้อก็มีอยู่ครับผมยามหาก็หาครับผมแนวมันหาได้นะครับเนาะ
น้ำก็เริ่มเต็มให้นาเออเต็ม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมแถวร้อยจุ้มเคียมจอบผลครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับน้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแห้งสุภูทุกคนครับผม
รวยๆจ้า
การมันไปเรื่อยครับ